ค่ะถ่ายโค้กนะอย่าถ่ายหน้าไอ้หมู
อ่ะถ่ายแล้ว
อ่ะเขย่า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 นี่โค้กนี่โค้กนี่โค้ก
เอาเปิดให้มันกินดูก่อน
อ่าเปิด นี่กระพุ้งแน่วะ
เอา
ล้างก่อนล้างก่อนพี่ลองไปก่อนเลย
ลองกินดูโค้ก
เดี๋ยวมันกินไม่หมดเดี๋ยวเอาแก้วมาให้มันกิน
ยกเนี่ยยกเนี่ยยกกินดูดิ
เฮ้ยหลายคน
ดูที่
เอาพี่เก๋รับหน่อย
ค่อยๆเทดิค่อยๆเท
เฮ้ยใช่พี่อย่าเพิ่งขัดอย่าเพิ่งขัดดิแล้วเทไปก่อนเทก่อนดิ
จากไหนคะ ร้านไหนนะคะ
กรรไกรที่เป็นสนิมนะครับ กรรไกรที่เป็นสนิมมาก เอาเทมาเรื่อยๆ
ไม่อยู่
พอพออยู่
ไม่ออก
ไม่ออก
ไม่เอาหรอกวะ
ให้ออกว่ะพี่
เออถ้าแช่ไว้ออกพี่
มาอีกหน่อยนะครับ
พอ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 
แล้วเขย่าหน่อยให้มันซ่าแล้วก็เทใหม่
ต้องไม่ต้อง
เฮ้ยแต่ไอ้ตัวนี้มันเอาแค่ผ้าขัดเองนะเว้ย
แล้วเราก็เฟซด่ามันเลยหาเออเชื่อได้เหรอ
ไม่ออก
ไม่ออก
มึงทำลายชื่อเสียงของโค้กนี่หว่าอย่างเงี้ย
เออมันเหมือนกับมันไอ้นี่ไง โจมตีกันน่ะ
ไม่รู้มันสนิมนี่ไม่
เพราะว่าเอสขายไม่ดี ก็เลยมาโจมตีโค้ก
ไม่รู้มันสนิมนี่หรือเปล่าไม่ดีหรอ
น่าเป็น
นี่ครับขัดตั้งแรงแล้วขัดอย่างแรงแล้วก็ขัดไม่ออก
โชว์โชว์มันไม่ออก
ให้ออกแล้วพี่ดูดิเป็นน้ำดำเลย
ไม่ออก เหมือนเดิม
อีกหน่อยไหมครับ